สวัสดีค่ะ เจอกับนัทอีกแล้วจ้า มื้อนี้ขอเอาหน้ามาโพจักหน่อยหนึ่งนะคะ มื้อนี้นัทนำเสนอเมนู แกงหัวปลีใส่ปลานะคะ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งสำหรับแม่ลูกอ่อนของคนอีสาน หรือเมนูเรียกน้ำนมล่ะค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับแกงหัวปลีใส่ปลานะคะ ก็จะมีปลานิลค่ะ หรือถ้ามีเป็นปลาอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ แต่ควรจะระวังหน่อยนึงถ้าเป็นให้แม่ลูกอ่อนกินควรระวังปลาหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าบางทีแม่ลูกอ่อนจะแพ้ปลาชนิด บางชนิดนะคะ แล้วก็จะมีหัวปลีค่ะ หัวปลี ต้นหอม ผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะ เครื่องต้มยำค่ะ หอมแดงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้งค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ สับหัวปลีลงไปใส่ได้เลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ อันนี้นะใส่น้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีเด็ก เดี๋ยวจะเผ็ดเด็กจะกินน้ำบ่ได้ ส่วนคนมักเผ็ดก็ถ้ามีเด็กนะคะ ให้แบ่งไว้แล้วก็ไปใส่ถ้วยอีกรอบหนึ่งค่ะ รอให้น้ำเดือดจ้ะ ค่ะน้ำเดือดกะว่าปลาสุกแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกจักหน่อยหนึ่งนะคะ ตักชิมรสค่ะ ถ้ารู้สึกว่าขาดเปรี้ยวหรือว่าขาดเค็มให้ปรุงต่อได้เลยนะคะ เปรี้ยวจักหน่อยใส่น้ำมะขามไปอีกค่ะ ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึง เมื่อได้รสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะ ถ้าใบแมงลักยุบจักน้อยนึงก็เป็นอันใส่ได้แล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะสำหรับเมนูต้มหัวปลีใส่ปลา ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ให้แน่เด้อค่ะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ มื้อนี้นะก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า